คุณเคยคิดไหมว่าบ้านสวนที่เงียบสงบก็อาจซ่อนความลับสุดน่ากลัวได้ วันนี้เรานำเรื่องจริงที่จะทำให้คุณตกใจสุดขีด ภรรยาฆ่าสามีของเธอและฝังเขาไว้ใต้สวนผัก แต่เรื่องนี้ไม่ได้จบเพียงแค่การฆาตกรรม เพราะมีความลึกลับและความเหนือธรรมชาติซ่อนอยู่ภายใน ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญและเหนือธรรมชาติอย่าลืมกด subscribe ช่องของเราและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่เรามีเรื่องใหม่ๆมาเล่าให้เพื่อนของคุณได้รู้ด้วยกดแชร์ไปเลย เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังอยู่ในสวนผักยามค่ำคืน หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่กลางแสงจันทร์มือของเธอสั่นเทาเต็มไปด้วยดินและเลือดที่ยังอุ่นอยู่เธอมองไปยังหลุมเล็กๆที่เพิ่งขุดเสร็จ หลุมที่ไม่มีใครรู้ว่าข้างใต้คืออะไร สามีของเธอชายที่ทั้งรักและเกลียดในเวลาเดียวกันตอนนี้นอนแน่นิ่งอยู่ใต้ผืนดินที่ครั้งหนึ่งเคยปลูกผักเลี้ยงครอบครัวเสียงหมาเห่าจากบ้านข้างๆทำให้เธอสะดุ้งเธอรีบกลบหลุมให้เรียบปลูกผักทับไว้เหมือนทุกวัน ไม่มีใครสงสัยเลยว่าภายใต้สวนผักสีเขียวสดนั้นซ่อนความลับดำมืดที่สุดของอยุธยาเอาไว้ และทุกครั้งที่ฝนตกกลิ่นดินจะลอยขึ้นมาพร้อมกับบางสิ่งที่เธอไม่อาจลืมได้เลย คืนนั้นไม่ได้จบแค่เสียงฝน มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงฟ้าร้องดังสนั่นอยู่เหนือหลังคาไม้เก่าๆของบ้านหลังนั้นหญิงสาวนั่งกอดเข่าข้างหน้าต่างมือทั้งสองข้างยังคงมีรอยดินติดอยู่เธอมองออกไปยังสวนผักที่เพิ่งฝังบางสิ่งไว้ใต้ผืนดินที่เปียกแฉะดวงตาเธอแดงก่ำจากทั้งน้ำตาและความกลัว ฉันไม่ได้อยากทำแบบนี้ เธอพึมพำกับตัวเองเสียงฝนที่กระหน่ำกลบเสียงหัวใจที่เต้นแรงราวกับกำลังจะระเบิด เธอจำได้ดี คืนที่ทุกอย่างเริ่มต้นมันเริ่มจากคำพูดเล็กๆของเขาเสียงดุด่าที่เคยฟังจนชินหูแต่คืนนั้นไม่เหมือนเดิมแววตาเขาเต็มไปด้วยความเกลียดเสียงตะโกนก้องอยู่ในหัวของเธอ เธอมันไม่มีค่าเธอมันฆ่าคนได้ และนั่นคือประโยคสุดท้ายที่เธอได้ยินจากเขา มือของเธอกำมีดแน่นจนเลือดซึมออกมาความโกรธความกลัวและความเจ็บปวดปะทุขึ้นในเวลาเดียวกันเธอจำได้เพียงว่าเลือดสาดเต็มพื้นและเขาล้มลงตรงหน้า เงียบไม่มีเสียงใดๆอีกเลย เวลาผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงเธอก็เริ่มขุดหลุมหลังบ้านเสียงจอบกระทบดินในความมืดเหมือนเสียงปีศาจที่กระซิบอยู่ข้างหูทุกครั้งที่เหงื่อไหลเธอกลับรู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่างเหมือนมีใครมองอยู่จากในเงา หลุมไม่ลึกมากนะ แต่ลึกพอที่จะซ่อนความลับได้เธอลากร่างของเขาไปฝังไว้ใต้ต้นพริกที่เขาเคยปลูกด้วยมือของตัวเอง นี่ไงที่ของคุณเธอพูดทั้งน้ำตาก่อนจะกลบหลุมอย่างเร่งรีบ วันรุ่งขึ้นเธอยังคงใช้ชีวิตตามปกติเสียงไก่ขันยามเช้าเสียงคนขายของในตลาดเธอยิ้มให้ทุกคนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ทุกครั้งที่กลับมาบ้านกลิ่นดินจากสวนผักจะตีขึ้นมาแต่จมูกพร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนเขายังอยู่ตรงนั้น หลายคืนต่อมาเสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นรอบๆสวนผักยิ่งดึกเท่าไรเสียงนั้นยิ่งชัดขึ้นเธอลุกขึ้นจากเตียงเปิดไฟฉายเดินออกไปแต่ไม่มีใคร มีเพียงดินที่เริ่มยุบตัวลงเหมือนมีอะไรขยับอยู่ข้างใต้ เธอกรีดร้องออกมาแต่เสียงของเธอกลับถูกกลืนหายไปกับเสียงฝนที่เริ่มตกลงมาอีกครั้ง และตั้งแต่คืนนั้นมา ไม่มีใครเห็นเธอออกจากบ้านอีกเลย รุ่งเช้าหลังจากคืนฝนตกหนักนั้นท้องฟ้าอยุธยายังปกคลุมด้วยหมอกขาวหนาทึบกลิ่นดินชื้นลอยอบอวลไปทั่วบริเวณสวนหลังบ้านหญิงสาวตื่นขึ้นมาช้าๆดวงตาแดงกับเหมือนคนอดนอนทั้งคืนเธอกวาดสายตามองไปยังหน้าต่างเห็นดินตรงแปลงผักที่เธอฝังร่างไว้เริ่มยุบตัวลงเล็กน้อยเหมือนบางสิ่งกำลังจะโผล่ขึ้นมา หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอกความรู้สึกผิดผสมกับความกลัวเกาะกินหัวใจอย่างช้าๆฉันฝังลึกแล้วไม่มีทางเธอพูดกับตัวเองแต่เสียงนั้นสั่นเครือจนแทบจับไม่ได้ว่ามาจากปากของเธอหรือเสียงของใครในเงามืดตอนบ่ายเพื่อนบ้านชื่อป้าสมศรีเดินมาหาเมื่อคืนเห็นไฟในบ้านหนูเปิดทั้งคืนเป็นอะไรหรือเปล่า หญิงสาวสะดุ้งรีบยิ้มกลบเกลื่อนเปล่าค่ะแค่รดน้ำผักดึกไปหน่อยระวังนะช่วงนี้ข่าวแปลกๆเยอะคนหายกลางคืนตั้งหลายคนคำพูดนั้นเหมือนมีคมมีดกรีดผ่านหัวใจเธอพยักหน้าเงียบๆแต่เหงื่อเริ่มซึมเต็มแผ่นหลังคืนนั้นเสียงบางอย่างกลับมาอีกครั้งเสียงเหมือนมีใครขุดดินเสียงเหล็กกระทบก้อนหินแตกแตกช้าๆเป็นจังหวะเธอพยายามกลั้นหายใจแล้วเดินไปที่หน้าต่างในความมืดแสงไฟจากเสาไฟส่องให้เห็นเงาร่างหนึ่งกำลังก้มๆเงยๆอยู่ตรงสวนหัวใจแทบหยุดเต้นเธอพยายามมองให้ชัดแต่ไม่มีใครดินกลับถูกขุดขึ้นมาเล็กน้อยเหมือนมีมือหนึ่งกำลังพยายามดันออกมาจากใต้พื้นเธอล้มลงกับพื้นน้ำตาไหลพรากมือสั่นจนควบคุมไม่ได้อย่ากลับมาได้โปรดเสียงเธอเบาราวกับสายลมแต่แล้วประตูหลังบ้านกลับแอดเปิดออกเองช้าๆลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นคาวเลือดเก่าที่โชยมาอย่างแรงเธอรีบคว้าไฟฉายเดินออกไปข้างนอกเหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลังทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นเสียงรองเท้าเหยียบดินดังแฉะแฉะจนกระทั่งเธอมาหยุดตรงหลุมเดิมหลุมเปิดกว้างและไม่มีศพอยู่ข้างในแล้วเธอหันหลังจะวิ่งกลับแต่กลับต้องชะงักเมื่อเห็นบางสิ่งในเงามืดเงาร่างของชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงทางเดินข้างสวนเสื้อเปียกน้ำดินเปรอะทั่วตัวและแววตาว่างเปล่าเธอจำฉันได้ไหมเสียงนั้นแผ่วเบาแต่เย็นเยียบราวกับเสียงจากใต้หลุมศพเธอถอยหลังจนสะดุดกับจอบที่ตัวเองเคยใช้ขุดหลุมนั้นมือเธอสั่นคำพูดติดอยู่ในลำคออย่าได้โปรดอย่า ชายคนนั้นยิ้มบางๆก่อนจะพูดช้าๆเธอฝังฉันไว้ที่นี่เองแต่เธอรู้ไหมว่าคนอย่างฉันไม่มีวันตายง่ายๆแสงฟ้าแลบสว่างวาบทั่วสวนเสียงฟ้าร้องตามมาจนบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนแล้วทุกอย่างก็ดับลงเงียบจนได้ยินเพียงเสียงฝนหยดลงบนใบพริกทีละหยดรุ่งเช้าป้าสมศรีมาหยุดที่รั้วบ้านเหมือนทุกวันแต่สิ่งที่เห็นทำให้เธอชะงักประตูบ้านเปิดค้างไว้สวนผักถูกขุดกระจายเต็มไปหมดไม่มีร่างของหญิงสาวมีเพียงดินเปียกๆที่ยังเป็นหลุมใหม่และตรงกลางมีป้ายไม้เล็กๆปักไว้เขียนด้วยลายมือว่าอย่าแตะสวนของเราฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันแผ่นดินรอบบ้านเต็มไปด้วยโคลนและแอ่งน้ำขังกลิ่นดินชื้นปนกลิ่นเหม็นคาวบางๆยังคงลอยอยู่ในอากาศคนในหมู่บ้านเริ่มพูดกันเบาๆถึงเรื่องราวแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นรอบสวนผักหลังบ้านหลังนั้นข่าวแพร่กระจายอย่างเงียบๆจนถึงหูตำรวจท้องถิ่นพันตำรวจเอกวัฒนารับแจ้งเหตุว่ามีความผิดปกติในบ้านหลังหนึ่งที่อยู่กลางหมู่บ้านอยุธยาเขาเดินทางมาพร้อมลูกน้องคนสนิทสวนหลังบ้านถูกล้อมรั้วด้วยเชือกสีแดงเด่นชัดแต่ยังคงมีกลิ่นแปลกๆคล้ายดินผสมเลือด นี่มันสวนผักธรรมดาเหรอครับหนึ่งในตำรวจถามพันตำรวจเอกวัฒนาแค่พยักหน้าชี้ให้ลูกน้องส่องไฟฉายเข้าไปยังพื้นดินที่เคยถูกขุด เสียงรองเท้าเหยียบโคลนดังแฉะแฉะทุกย่างก้าวเหมือนทำให้บางสิ่งตื่นขึ้นพื้นดินในสวนมีหลุมเล็กๆปรากฏขึ้นใหม่โดยไม่มีใครขุดเสียงลมพัดผ่านต้นพริกเสียงใบไม้กระทบกันทำให้เกิดเสียงเหมือนคนเดินรอบๆลองขุดดูหน่อยไหมครับลูกน้องเสนอเสียงฝีเท้าของเขาสั่นเล็กน้อยจากความตื่นเต้นและกลัวพันตำรวจเอกวัฒนาเพียงพยักหน้าเขาจับมือถุงมือให้แน่นก่อนที่จะเริ่มขุดดินที่เปียกชื้นเมื่อขุดลึกลงไปไม่กี่นิ้วพวกเขาพบเศษดินที่ไม่ธรรมดาเป็นดินที่เปียกเหนียวเหมือนดูดมือเอาไว้แถมมีกลิ่นคาวจางๆลอยมาพันตำรวจเอกวัฒนาเรียกให้ลูกน้องหยุดแล้วก้มลงดมกลิ่นน้ำเสียงเขาเย็นขึ้นนี่ไม่ใช่ดินธรรมดาแล้วล่ะขณะที่พวกเขากำลังตรวจสอบหลุมเล็กๆข้างๆเริ่มขยายตัวเองเหมือนมีแรงบางอย่างดันดินขึ้นพวกเขากวาดตามองไปรอบๆแต่ไม่มีใครอยู่เลยสายลมพัดแรงขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะแผ่วๆจากใต้ดินใครนะออกมาลูกน้องตะโกนแต่เสียงนั้นกลับถูกกลืนหายไปในความมืดทันใดนั้นพื้นดินที่ขุดไว้ก็ยุบลงอย่างรวดเร็วมือขอองค์พันตำรวจเอกวัฒนาเกือบติดในโคลนเขาพยายามดึงออกแต่เหมือนแรงดึงกลับมาจากใต้พื้นดินเสียงหัวเราะแผ่วเบาก้องอยู่รอบสวนผสมกับเสียงฝนที่ตกกระหน่ำลงบนหลังคานี่มันเป็นไปได้ยังไงพันตำรวจเอกวัฒนากระซิบด้วยน้ำเสียงสั่นมือเขาสัมผัสกับเศษไม้เล็กๆที่ปักไว้กลางสวนป้ายไม้ที่เขียนว่าอย่าแตะสวนของเรา ลูกน้องคนหนึ่งก้าวถอยหลังหัวใจเต้นรัวน้ำตาไหลอาบหน้าเขาพูดเสียงเบาผมว่าที่นี่มีอะไรบางอย่างอยู่ไม่ใช่คนธรรมดาทันใดนั้นสายตาของพวกเขาก็มองเห็นบางสิ่งร่างผู้หญิงในชุดเปียกน้ำยืนอยู่กลางสวนผมเปียกปกปิดใบหน้าดวงตาแดงกับเหมือนใครบางคนอยู่ข้างในกลิ่นเลือดและดินยังติดอยู่รอบตัวเธอเธอกลับมาแล้วหรือพันตำรวจเอกวัฒนาพูดเบาๆแต่ร่างนั้นไม่ตอบเธอยังคงยืนอยู่เฉยๆแล้วสายลมพัดแรงจนเสียงฝนเริ่มกลบเสียงทุกอย่างหลุมที่เคยฝังศพไว้เริ่มขยับอีกครั้งเสียงดินขยับเหมือนมีแรงบางอย่างพยายามดันออกมาเงาร่างในดินเริ่มชัดขึ้นและทุกคนรู้ทันทีว่าสวนผักนี้ไม่ได้เป็นเพียงสวนธรรมดาอีกต่อไปแล้วกลางคืนอีกคืนหนึ่งหมู่บ้านอยุธยาปกคลุมด้วยความเงียบสงัดมีเพียงเสียงฝนหยดกระทบหลังคาและพื้นโคลนเป็นจังหวะราวกับนาฬิกาช้าๆหญิงสาวที่เคยถูกเห็นยืนในสวนผักยังคงปรากฏตัวแต่ร่างของเธอเริ่มเปลี่ยนไปดวงตาแดงกับมองตรงมาที่บ้านหลังนั้นเหมือนจับจ้องบางสิ่งตำรวจและลูกน้องยืนอยู่ด้านนอกรอจังหวะเพื่อเข้าตรวจสอบพันตำรวจเอกวัฒนาหยุดก้าวมองไปที่เงาร่างกลางสวนผักใบไม้และสายฝนสะท้อนแสงไฟฉายทำให้ร่างนั้นดูเหมือนเงาผีทันใดนั้นเสียงดินขยับอีกครั้งคราวนี้ดังขึ้นชัดเจนเหมือนมีใครขุดขึ้นมาจริงๆหลุมทั้งหลายเริ่มขยายตัวร่างผู้หญิงหายไปในพริบตาแต่กลับมีมือบางๆโผล่ขึ้นมาจากหลุมดินมือที่เปื้อนดินและเลือดทำให้ลูกน้องทั้งหมดสะดุ้งถอยไปอย่าเข้าใกล้พันตำรวจเอกวัฒนาตะโกนน้ำเสียงแข็งกร้าวแต่เหมือนคำพูดถูกกลืนหายไปกับเสียงฝนฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆร่างในสวนค่อยๆแยกตัวออกมาจากหลุมข้างๆปรากฏเงาของผู้ชายเสื้อเปียกชุ่มดินผมแฉะติดหน้าดวงตาว่างเปล่าเหมือนคนไร้วิญญาณแต่ยังมีรอยยิ้มเย็นเยือกกว้างออกมาลูกน้องบางคนถอยหลังจนสะดุดพื้นโคลนพังล้มลงเสียงหัวใจเต้นรัวในอกเกือบจะขาดใจ นี่มันเกิดอะไรขึ้น หนึ่งในลูกน้องตะโกน ร่างผู้ชายก้าวออกมาช้าๆแต่ทุกย่างก้าวเหมือนดึงแรงจากดินใต้เท้า สายฟ้าสว่างวาบเหนือหลังคาร่างผู้หญิงปรากฏขึ้นอีกครั้งดวงตาของเธอเจิดจ้าแสงไฟฉายสะท้อนทำให้เห็นรอยเลือดบนมือและเสื้อของเธอ ฉันบอกแล้ว อย่าแตะสวนของเรา เสียงเธอแผ่วเบาแต่เย็นเยือกเหมือนจากใต้หลุม พันตำรวจเอกวัฒนาหันไปมองลูกน้องทุกคนน้ำตาเริ่มซึมปากสั่นแต่เขาก็รู้ว่านี่ไม่ใช่เวลาจะกลัว นี่คือเวลาที่ต้องเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น หลุมที่ขุดไว้ก่อนหน้านี้ขยายใหญ่ขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดินรอบๆกลับมีสีแดงปนดำราวกับดินกำลังหายใจทุกคนยืนตะลึงรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากใต้พื้นดิน พวกเธอไม่เข้าใจ เสียงผู้หญิงแผ่วเบาแรงดึงจากพื้นดินรุนแรงขึ้นร่างของผู้หญิงและชายเริ่มลอยขึ้นเหนือหลุมสายฝนปะทะตัวแรงจนเสื้อผ้าเปียกชุ่มแต่ดวงตาทั้งคู่ยังมองตรงมาเหมือนจับจ้องทุกคน ลูกน้องหลายคนถอยออกมาร้องตะโกนแต่พวกเขาเหมือนถูกแรงบางอย่างกักไว้ไม่ให้หนีเสียงหัวเราะแผ่วๆก้องอยู่รอบสวนผสมกับเสียงฝนกระหน่ำและเสียงดินขยับทำให้ความเงียบในหมู่บ้านยิ่งน่ากลัว พันตำรวจเอกวัฒนาก้าวเข้ามาใกล้หลุมแม่รู้สึกถึงความเย็นสั่นสะท้านทั่วร่างมือจับไฟฉายแน่น เราต้องรู้ว่ามันคืออะไร เขากระซิบกับตัวเองแต่ทันใดนั้นดินใต้หลุมพังลงอย่างรวดเร็วร่างผู้หญิงและชายหายเข้าไปในความมืดเสียงหัวเราะแผ่วๆยังคงก้องอยู่รอบสวน และทิ้งไว้เพียง หลุมเปล่ากลางสวนผัก แต่แล้วสายตาของทุกคนก็เห็นบางสิ่ง ป้ายไม้เล็กๆปรากฏขึ้นเองขีดเขียนด้วยรอยเลือดสดๆ สวนของเราไม่เคยมีใครจากไปง่ายๆ ฝนยังตกต่อเนื่องราวกับเวลาหยุดอยู่ที่ตรงนั้นความมืดและสวนผักยังคงซ่อนความลับบางอย่างไว้ใต้ผืนดิน หลังจากคืนฝนตกหนักนั้นข่าวแปลกๆจากหมู่บ้านอยุธยาเริ่มกระจายไปทั่วความเงียบสงัดและกลิ่นดินชื้นจากสวนหลังบ้านยังคงทำให้ผู้คนหวาดกลัวชาวบ้านเล่ากันเบาๆถึงเสียงฝีเท้าและเสียงหัวเราะแผ่วๆกลางคืน พันตำรวจเอกวัฒนาไม่สามารถละทิ้งคดีนี้ได้เขาเริ่มตั้งทีมสืบสวนพิเศษทีมของเขาประกอบด้วยตำรวจและผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาพร้อมอุปกรณ์ตรวจจับความเคลื่อนไหวและกล้องความร้อน กลางคืนทีมสืบสวนเข้ามาใกล้สวนผักอีกครั้งสายตาทุกคู่จับจ้องไปยังหลุมเดิมที่เคยฝังศพมีเสียงลมพัดผ่านต้นพริกทำให้ใบไม้กระทบกันดังฟุบฟุบราวกับมีใครเดินอยู่ใกล้ คืนหนึ่งที่ฝนยังตกหนักต่อเนื่องเสียงลมพัดแรงจนต้นไม้โอนเอ็นไปมาเหมือนมีมือ invisible ดึงร่างของมันเองหมู่บ้านอยุธยาเงียบสงัดอย่างผิดปกติชาวบ้านทุกหลังปิดประตูหน้าต่างแน่นแต่ก็ยังไม่อาจกลบกลิ่นคาวเลือดและดินชื้นที่ลอยมากับสายฝน พันตำรวจเอกวัฒนาและทีมสืบสวนยังคงเฝ้าสังเกตสวนผักหลังบ้านนั้นกล้องความร้อนจับได้ความร้อนแปลกๆใต้พื้นดินหลายจุดพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนเป็นจังหวะราวกับมีชีวิตขณะที่ร่างผู้หญิงและผู้ชายที่ลอยอยู่กลางสวนปรากฏชัดเจนขึ้น ดวงตาของผู้หญิงเจิดจ้าเหมือนไฟแดงดวงตาของผู้ชายว่างเปล่าและเยือกเย็นทั้งสองมองมาที่ทีมสืบสวนโดยตรง ใครกล้าแตะสวนของเราเสียงเย็นเยือกก้องไปทั่วสวน ขณะที่ฝนตกกระหน่ำร่างทั้งสองเริ่มลอยขึ้นสูงเหนือพื้นดินพื้นดินรอบๆแยกเป็นรอยลึกเผยให้เห็นมือสีดำมืดดึงขึ้นมาจากดินลูกน้องบางคนก้าวถอยหลังน้ำตาไหลมือสั่นราวกับถูกควบคุมด้วยความกลัวทันใดนั้นแรงดึงจากพื้นดินก็เพิ่มขึ้นจนเกือบควบคุมทีมไม่ได้ร่างของผู้หญิงและผู้ชายหมุนตัวอยู่กลางอากาศฝนกระหน่ำตัวพวกเขาแต่ร่างกลับแห้งสนิทราวกับไม่ได้อยู่บนโลกมนุษย์เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกก้องรอบสวนผสมกับเสียงฝนและเสียงดินขยับทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนสวนนี้มีชีวิตหลุมหลายหลุมรอบสวนขยายตัวขึ้นมือและดวงตาโผล่ออกมาเป็นจังหวะตามพื้นดินราวกับดึงทุกสิ่งเข้าสู่ใต้ดินและตรงกลางสวนป้ายไม้เล็กๆปรากฏขึ้นเองอีกครั้งขีดเขียนด้วยรอยเลือดสดๆไม่มีใครหนีจากสวนของเราได้ ทีมสืบสวนยืนตะลึงกลิ่นเลือดและดินชื้นรุนแรงขึ้นทุกขณะราวกับสวนทั้งสวนกำลังหายใจและจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาพันตำรวจเอกวัฒนาเริ่มรู้แล้วว่าคดีนี้ไม่ใช่เรื่องฆาตกรรมธรรมดาแต่เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติที่เกี่ยวพันกับสวนผักหลังบ้านสวนที่กินชีวิตผู้คนและไม่เคยปล่อยใครไปง่ายๆฝนยังคงตกต่อเนื่องความมืดและสวนผักยังคงซ่อนความลับดำมืดบางอย่างไว้ใต้ผืนดินและเสียงหัวเราะเย็นยะเยือกยังคงก้องอยู่ในหูของทุกคน คืนต่อมาหมู่บ้านอยุธยายังคงเงียบสงัดฝนเพิ่งซาลงแต่พื้นดินยังชุ่มน้ำและโคลนกลิ่นดินชื้นปนกลิ่นคาวเลือดยังคงลอยอบอวลพันตำรวจเอกวัฒนาและทีมสืบสวนยังคงอยู่หน้าสวนผักหลังบ้านนั้นกล้องความร้อนจับความผิดปกติใต้พื้นดินหลายจุดผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนครับลูกน้องคนหนึ่งกระซิบพลางชี้ไปยังหลุมที่ขยายตัวเองอยู่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าช้าๆดังขึ้นจากสวนผสมกับเสียงลมพัดผ่านต้นพริกทำให้ใบไม้กระทบกันเป็นเสียงแปลกๆพันตำรวจเอกวัฒนาและทีมทุกคนชะงักหันมองไปยังจุดที่เสียงมาจากร่างผู้หญิงปรากฏขึ้นอีกครั้งดวงตาแดงก่ำผมเปียกแฉะและแข็งกร้าวเหมือนใครบางคนกำลังบังคับอยู่เธอไม่พูดแต่ทุกย่างก้าวทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนมือสีขาวซีดยื่นออกมาเหนือพื้นดินระวังพันตำรวจเอกวัฒนาตะโกนแต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปกับความเงียบและเสียงฝนที่ยังคงตกเบาๆหลุมรอบสวนขยายตัวอย่างรวดเร็วมือและดวงตาสีดำมืดโผล่ขึ้นมาจากดินราวกับมีชีวิตพวกมันค่อยๆขยับเข้าหาทีมตำรวจราวกับดึงทุกคนเข้าสู่ใต้ดินร่างผู้ชายที่ลอยเหนือพื้นดินปรากฏพร้อมกับผู้หญิงดวงตาเยือกเย็นมองตรงมาที่ทีมสืบสวนทุกคนควรออกไปหรือจะติดอยู่กับเราไปตลอดเสียงเย็นยะเยือกดังขึ้นรอบสวนฝนตกหนักขึ้นมือของผู้หญิงและผู้ชายหมุนตัวในอากาศพื้นดินรอบหลุมแตกเป็นรอยลึกเผยให้เห็นมือหลายคู่และดวงตาที่มองมาอย่างหิวโหยลูกน้องบางคนก้าวถอยหลังน้ำตาไหลมือสั่นราวกับถูกควบคุมด้วยความกลัวพันตำรวจเอกวัฒนายืนตะลึงเขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดาแต่เป็นสวนที่กินชีวิตผู้คนและมีพลังเหนือธรรมชาติตรงกลางสวนป้ายไม้เล็กๆปรากฏขึ้นเองอีกครั้งขีดเขียนด้วยรอยเลือดสดๆไม่มีใครหนีจากสวนของเราได้และทุกคนจะจมอยู่ใต้ดินนี้ทีมสืบสวนยืนตะลึงใจเต้นรัวกลิ่นเลือดและดินชื้นรุนแรงขึ้นทุกขณะราวกับสวนทั้งสวนกำลังหายใจและจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว พันตำรวจเอกวัฒนาเริ่มรู้แล้วว่าความลับของสวนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องฆาตกรรมธรรมดาแต่เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติที่เกี่ยวพันกับดินและจิตวิญญาณของผู้ที่ถูกฝัง ฝนหยุดตกแต่ความมืดและสวนผักยังคงซ่อนความลับดำมืดบางอย่างไว้ใต้ผืนดินและเสียงหัวเราะเย็นยะเยือกยังคงก้องอยู่ในหูของทุกคน คืนสุดท้ายหมู่บ้านอยุธยาถูกปกคลุมด้วยความมืดสนิทฝนหยุดตกไปแล้วแต่ความชื้นจากพื้นดินยังทำให้กลิ่นดินและกลิ่นคาวเลือดยังคงอบอวลพันตำรวจเอกวัฒนาและทีมสืบสวนยืนอยู่หน้าสวนผักหลังบ้านที่ตอนนี้ถูกป้ายไม้เขียนด้วยรอยเลือดว่าไม่มีใครหนีจากสวนของเราได้ ทุกคนรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากใต้พื้นดินมือและดวงตาที่โผล่ขึ้นมาจากหลุมก่อนหน้านี้ยังคงปรากฏในความคิดราวกับสวนทั้งสวนกำลังหายใจและจ้องทุกการเคลื่อนไหว คืนนี้เราต้องจบมันให้ได้พันตำรวจเอกวัฒนากระซิบพลางกำมือแน่นมือทั้งสองสั่นจากความตึงเครียดแต่ความกล้าหาญในใจเขาก็กำลังผลิบานพวกเขาเริ่มตรวจสอบพื้นดินรอบสวนด้วยอุปกรณ์ความร้อนและเครื่องวัดพลังงานเหนือธรรมชาติหลุมขนาดเล็กหลายหลุมเริ่มสั่นสะเทือนมือดินโผล่ขึ้นมาราวกับพยายามจับทุกคนให้ตกลงไปใต้พื้นดินทันใดนั้นฝีเท้าช้าๆดังขึ้นจากมุมสวนร่างผู้หญิงปรากฏขึ้นอีกครั้งดวงตาแดงก่ำผมเปียกแฉะดวงตาของเธอเจิดจ้าเหมือนไฟเผาใจพื้นดินสั่นสะเทือนตามทุกย่างก้าวมือสีขาวซีดยื่นออกมาเหนือพื้นดินใครกล้าแตะสวนของเราเสียงเย็นเยือกก้องไปทั่วสวนทีมสืบสวนทุกคนชะงักใครก็ไม่กล้าออกคำพูดหลุมหลายหลุมรอบสวนขยายตัวเองอย่างรวดเร็วมือและดวงตาสีดำมืดโผล่ขึ้นมาจากดินเป็นจังหวะตามพื้นดินราวกับดึงทุกสิ่งเข้าสู่ใต้ดินร่างผู้ชายที่ลอยเหนือพื้นดินปรากฏพร้อมกับผู้หญิงทั้งคู่หมุนตัวอยู่กลางอากาศฝนที่หยุดตกแล้วกลับผสมกับละอองน้ำจากดินเปียกทำให้ร่างทั้งสองดูเหมือนลอยอยู่เหนือโลกมนุษย์พวกเธอคิดว่าหนีได้หรือเสียงเย็นเยือกดังขึ้นรอบสวนพันตำรวจเอกวัฒนาและทีมเริ่มสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งแผ่นดินรอบสวนไม่ได้แค่มีชีวิตแต่เหมือนรับรู้ความคิดและความกลัวของพวกเขาทุกครั้งที่มีใครถอยหลังหลุมก็ขยายเร็วขึ้นราวกับดินกำลังบีบคั้นหัวใจทันใดนั้นแรงดึงจากพื้นดินเพิ่มขึ้นจนเกือบควบคุมทีไม่ได้พันตำรวจเอกวัฒนาหันไปมองลูกน้องน้ำตาซึมมือสั่นแต่เขาได้สติพลางพูดกับตัวเองว่านี่คือสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำต้องจบมันให้ได้ เขาสั่งให้ทีมวางเครื่องบันทึกความร้อนและเครื่องสั่นสะเทือนเหนือธรรมชาติรอบสวนจากนั้นใช้แผ่นโลหะพิเศษปิดหลุมทั้งหมดราวกับพยายามกักพลังงานและวิญญาณเหนือธรรมชาติเอาไว้ใต้พื้นดิน ผู้หญิงและผู้ชายที่ลอยอยู่กลางอากาศเริ่มเคลื่อนไหวช้าลงราวกับพลังงานถูกดูดกลับลงใต้ดินเสียงหัวเราะเย็นเยือกเริ่มค่อยๆเบาลงแต่ความเงียบที่ตามมากลับทำให้ทุกคนขนลุกจนกระทั่งดินที่ปิดหลุมทั้งหมดสั่นสะเทือนครั้งสุดท้ายเสียงดินขยับเหมือนพยายามบอกลาทีมสืบสวนแล้วทุกอย่างก็หยุดนิ่งร่างของผู้หญิงและผู้ชายค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงสวนผักสีเขียวและหลุมที่ปิดเรียบสนิททีมสืบสวนยืนตัวแข็งน้ำตาไหลไม่รู้ตัวพันตำรวจเอกวัฒนาเงยหน้ามองฟ้าสัญญาณไฟฉายส่องไปยังป้ายไม้เล็กๆที่ยังคงเขียนด้วยรอยเลือดแต่ข้อความเริ่มซีดจางไม่มีใครหนีจากสวนของเราได้ความมืดและสวนผักยังคงสงบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ทุกคนรู้ในใจ เรื่องราวนี้จะยังคงฝังอยู่ในความทรงจำของพวกเขาเหมือนสวนนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่กินชีวิตผู้คน และทุกครั้งที่ฝนตกกลิ่นดินชื้นและเสียงหัวเราะเย็นยะเยือกก็จะลอยมาเตือนว่าไม่มีใครปลอดภัยจากสวนผักนี้ พันตำรวจเอกวัฒนากวาดสายตามองรอบสวนผ่อนลมหายใจยาวเขาและทีมสืบสวนรู้แล้วว่าพลังเหนือธรรมชาติในสวนนี้ไม่ได้หายไปเพียงแต่ถูกกักเอาไว้ชั่วคราว และเมื่อถึงคืนฝนตกหนักอีกครั้งสวนผักหลังบ้านนี้จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่คืนนี้พวกเขารอดมาได้ ความลึกลับดำมืดยังคงอยู่ใต้ดินความสยองขวัญเหนือธรรมชาติยังคงซ่อนอยู่ในทุกตารางนิ้วของสวนผักแต่สำหรับคืนนี้ ความสงบกลับมาเยือนหมู่บ้านอยุธยาอีกครั้ง และนี่คือจุดจบของเรื่องราวสุดสยองของสวนผักที่กินชีวิตผู้คน แต่ความทรงจำของมันยังคงอยู่ในใจของทุกคนที่เผชิญกับสวนนี้ราวกับคำเตือนว่าอย่าแตะสวนของเราไม่มีใครรอด กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้พร้อมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณ เพราะความคิดเห็นของคุณมีความสำคัญกับเรามาก